สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะคะบีมค่ะ
วุ้นค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยสำหรับ อี พี สองสำหรับ Trinity Walk Miss Miss อะไรวะ
ที่บอก Mystery Box นะคะ
Mystery Box ใช่เออ
วันนี้เป็นอี พี ของใคร
อี พี นี้เป็น อี พี ของปอเช่ วันนี้ปอเช่จะมา พี่ปอเช่จะมาทำอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคนไม่รอช้าใช่ไหมวุ้น
ใช่ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยต่อเงียบมาก
มีกล่อง เสียงดนตรีรุนแรงมาก
ทำไมน่ากลัว
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กับผมปอเช่นะครับ
พี่เจตั้งกล้องแบบกดเสียงหน่อยนะทุกคน
ก็ทาง โฟร์ล็อก นะครับ ส่งกล่อง Trinity Mystery Box มาให้ผมนะ ครับ
Mystery Box
Mystery Box
เราพูดผิดตลอดเลย
ในการถ่าย vlog ในครั้งนี้นะครับเป็น
หรอ
challenge ให้ผมทำนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรนะครับ
พี่เช่ตั้งกล้องสูงมาก
เออเรามีเอ่อโอ
ข้าง้ในมี
ได้ไหม
อะไรก็ไม่รู้
ข้างในมีกล่องแล้วก็เป็นแบบ อะไรไม่รู้เต็มหมดเลยครับต้องสุ่ม
เหมือนจะเป็นจับฉลากหรือเปล่า
มี Trinity อ่า
Mission Box
แล้วก็มีบอกว่าให้ทำอะไรข้างหลัง สิ่งสุดท้ายคือ
สมุดโน้ต
สมุด
Death Note พี่เช่เล่นเดโน
กับปากกาครับผม
ขี้ไร
Porsche's Mission นะครับผมภารกิจทดสอบความว่องไว
เขียนเอ่อ บทสวด
และความคิดสร้างสรรค์
ไม่ใช่ไม่ใช่
Porsche ต้องสุ่มหยิบ keyword ทั้งหมด สิบคำเพื่อนำมาเขียนเนื้อแรปให้เป็นเรื่องเดียวกันให้ได้
ทดสอบความว่องไวและความสร้างสรรค์ โอ
ภายใน้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนับจากนี้นะครับ
โอ้โห แต่ง
ตอนนี้เป็นเวลา
แรป
เป็นแรป
เก้าโมงสามสิบหกนาทีนะครับ สุ่มหยิบ keyword ทั้งหมด สิบ คำ พร้อมหรือยังครับ
อยากเห็นหน้า <laughs> อยากเห็นหน้า
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่น
โอเค
Ready
เต้นตื่น เต้น
Let's go ครับ
Let's go
คำแรกนะครับผม
วีอะไรก็ไม่รู้
weakness
วี
แกะ
เดี๋ยวผมเขียนในนี้ก่อน คำที่สอง
สิบอันเนาะทำไมขำวะ
ใครเป็นคนคิดภารกิจนี้มาครับ
ตกกิน
โต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวครับ
อะไรกันเนี่ยแต่ละคำ
คำที่สาม mystery ครับผม
Mystery Mystery
อะไรภาษาไทยวะ
คำที่สี่ครับ
บันได
บันได
บันไดครับ คำที่ห้า
มันจะไปเกี่ยวกันยังไงเนี่ย
ทานตะวันครับผม
ทานตะวัน
ทานตะวันอืม
คำที่หก คิวปิด
คิวปิด
คิวปิดนะครับ
ความรักเป็นเรื่องหนึ่ง
อะไรเนี่ย fall down นะครับผม
For down
ผมสามารถเปลี่ยนเป็น falling down ได้ไหม คำที่แปดนะครับผม destiny นะครับผม
Destiny
คำที่เก้านะครับผม
อย่าขำที่คาดหวังนะเนี่ย ไก่ขัน
ไก่ขันนะครับ
ไก่ขัน
คำสุดท้ายนะครับผม
ไก่ขันมาตอนที่สี่
ง่ายเลย
ไก่ขัน
candy นะครับ
แคนดี
แคนดี้สิบละ
โอเคครับผมผม้ได้สิบคำนะครับ weakness ที่แปลว่าความอ่อนแอนะครับผมโต๊ะกินข้าว mystery นะครับ บันไดนะครับผม
ไม่มีอะไรเข้าเลย
ทานตะวันนะครับ Cupid นะครับผม destiny นะครับที่แปลว่าโชคชะตานะครับ
โอ้ย ก็ได้อยู่ได้อยู่
fall down นะครับที่แปลว่าตกลงนะครับ ไก่ขันนะครับผม candy นะโอเคครับ
ไก่ขันนะมึง ไก่ขันคือจะเอามาเข้าในท่อนแรปได้ไงวะ
ผมต้องเอา สิบคำนี้มาแต่งแรปเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจาก
อาจจะไก่ขันแล้วก็แบบ
โอ้โห
ธีมในครั้งนี้ผมจะเขียนเกี่ยวกับอะไรดีครับ
ชื่อประจำวัน
มีไอเดียไหมฮะ
ถาม
ผม
ไม่มี
ใคร
คุยกับวิดีโออยู่นะครับคุยกับใครเนี่ย
เลยค่ะ ถามใคร
ก็คือที่จริงคุยคนเดียวเนี่ยนะครับผม ยังไม่หยุดอีก อย่างแรกเลยคือเราต้องหาธีมก่อน หาธีมเสร็จปุ๊บเราต้องเขียน beat เพื่อที่จะมาแรปใส่วิดีโอในตอนสุดท้ายนะครับผม
อืม อืม
ถ้าเกิดผมจะสามารถแต่งผมสามารถแต่งเขา
มันเป็นคุณครูอันนี้
mystery ได้ก่อนเลย เช่นเช้านี้โฟล็อกส่ง mystery box มาให้ผม ในตอนเช้าที่ไก่ขัน ทำ beat แบบไหนดี ชิวๆเราเรื่องราว
ติดอ่างซักอะ ไม่ทำดนตรี
อืม
เจ็ด สาม
ได้แล้วเหรอ
โอ้
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปคิดก่อน Let's go. I this is about the mystery give a mystery.
Let's go.
ตอนนี้ผม ใช้ไปทั้งหมดสี่คำแล้วนะครับ กับประมาณเกือบแปดบาร์สบายสบายเนาะตอนนี้แค่ เอ่อสิบโมงสี่สิบนะครับ ผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเสร็จอีก
โอ้หนึ่งชั่วโมงสี่คำ
สี่บาร์แล้วครับผมว่านั่นผมน่าจะใช้คำยากไปนะครับโต๊ะกินข้าวกับบันได
เฮ้ ย ตุ๊กตาน้องเสือ อืมน้องเสือเออน้องเสือ
ผมแต่งว่าล้มลุกคลุกคลานแค่ลุกขึ้นมา ช่างโชคชะตา วิ่งต่อไปและใช้อดีตเป็นบันได หลังเปิดอันติโฟกัสไว้เป็นแรงก้าว จะเจ็บจะปวดแค่ไหนยังมียาเลือดที่โต๊ะกินข้าว
ได้อยู่
แล้วเหลือคำว่า weakness เหลือคำว่า
ได้ได้อยู่
ทานตะวัน คิวปิด ไก่ขัน และ candy นะครับผม
อือหือ
เอ่อทานตะวันไก่ขันเนี่ยมีไอเดียไว้แล้วครับผม
โอ
อือ้หือ
คิวปิด candy กับ weakness ไม่น่ายากมากนะครับ
แต่
เดี๋ยวรอดูครับผมเฮ้ยผมอยากแต่งอย่างนี้มากเลยผมแก้ word นี้ดีกว่า เหมือนกับว่าล้มลุกคลุกคลานแค่ลุกขึ้นมา ช่างโชคชะตาเราวิ่งต่อไปให้ดีเป็นบันไดใช่ไหมครับผมอยากเติมคำว่าครอบครัวไปด้วย
อืม
จะเจ็บจะปวดแค่ไหนยังมีเรื่องที่โต๊ะกินข้าวหมายความว่าเวลาเรากินข้าวเรากินข้าวพร้อมกันใช่ไหมเหมือนเรากินข้าวเราได้คุยกันอะไรเงี้ย
อือหือ
โอ้
เหมือนได้ปรึกษาพ่อแม่
ลึกซึ้ง
ให้เป็นแบบที่ฮิวอย่างเงี้ยผม ไปในโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เออ
เรื่องเดียวกันเฉย ดีมาก
เก่งมากตบมือ ฉีกแรปเปอร์
Candy ผมสามารถเพิ่มคำว่า eye candy ได้ eye candy ที่แปลว่า สิ่งที่มองแล้วแบบโอ้ชอบจังเลยประมาณนั้นนะครับ
โอ้ยชอบจังเลย
หรือว่าจะเปรียบเปรย candy เป็นความหวานก็ได้
อืม
คิวปิดผมวางว่าจะพูดถึงศรของคิวปิด หรือผมจะพูดเกี่ยวกับคำว่า weakness ที่คิวปิดยิงให้ผมเจอก็ได้
ว้า
แต่งนี้เสร็จก่อนปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำ beat ให้มันเข้ากับแรปผมก่อน คุยอะไรก่อนนะครับ ผมขอคิดก่อน
มันไม่ใช่ น่ารัก
มันจะเป็นอันที่แฟนคลับส่งไปให้มั้ง
อื ม
เคยเห็นอยู่โอ
โอ้ยน้องไงท้อง
<laughs>
เสียงหัวเราะพี่เขานะเออมาแล้วพ่อเกมเมอร์พ่อเกมเมอร์
แต่งบีทแล้วแต่งบีทแล้ว
Just
เสียงทุ้มต่ำนี้
อืม มุมนี้ก็รอดอ่ะ
รอดรอดรอเลย
I got a sensation, cause it's about to misery.
เออ
Keep my brain on mystery, like I'm taking history, but I'm gonna do what I blissfully in love, hold up. We learn everything like a non-stop student.
โอ้โห
เหลือแค่คำว่าทานตะวันไก่ขันแล้วฮะ อยากเปิดต้อนรับสิ่งใหม่ๆเปิดประตูแล้วก็ทิ้งก่อนทั้งไอเย็นและร้อนจะทำให้เราเป็นไข้แต่ไม่ต้อง จะทำให้เราเป็นไข้เอ้ยก็ของนอกกายแล้วก็ได้แล้วก็ตายก็ขายเก็บบัตร
แค่เห็บหมัด
ตอนนี้เที่ยงสี่สิบสองแล้ว
โอ้ยเหลือสองคำเอง
กินดีกว่า
เอ้ยน้องคอปเตอร์
อยากรู้ว่าคำจะได้คำว่าอะไรบ้าง
ใช่ครับพวน
weakness โต๊ะกินข้าว misery บันได ทานตะวัน คิวปิด destiny fall down ไก่ขันกับ candy ได้ yes เฮ้ยแบตจะหมดแล้วอะกล้องอะเดี๋ยวผมไปชาร์จให้นะครับพี่
ให้ผม
อัปเดตครับ ตอนนี้เป็นเวลา
บายละ
บ่ายโมงสี่นาทีผมแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ว้า
โอ้ยเสร็จแล้ว
ผมทำบีทมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับผม
เก่ง
อุ้ยข้างบนที่นอนคือเบลกรุ๊ป
โอ้สีหวาน
สีหวาน
ออฟหลัง
คาดไม่ถึง
เยี่ยม
ข้างบนที่นอนคือเบลมากเลยนะ ชอบสีฟ้า
ฉันก็ชอบสีฟ้า
งงเกี่ยวอะไร
พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
อ๋อสปอยใช่ไหม
ผมเขียนเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมซ้อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาแรปให้ฟังนะครับผม
โอเค
สองหน้านะครับกี่บาร์ไม่รู้นะครับไม่ได้นับนะฮะ
หลายเพลง
โอเคครับเรามา มา ฟังแบบไม่มี beat กันนะครับผม This is the mission that they have sent to me.
This is the
I got sensation because in this box of mystery give my brain a mystery like I'm taking history but I gotta do what I blissfully love นะครับผม I gotta paint my own world with my own flow and my rhyme gonna show you how it's done even if I fall down. Not afraid like I'm playing Fall Guy. ล้มลุกคลุกคลานแค่ลุกขึ้นมา ช่างโชคชะตา ใช้อดีตเป็นบันได เปรียบครอบครัวเหมือนเปิด ulti โฟกัสเป็นแรงก้าว
เปิดทันที
จะเจ็บจะปวดแค่ไหนยังมียาเลือดที่โต๊ะกินข้าวนะครับผม Pizza on the weekend เหมือนโดนลูกศรของคิวปิด และไม่กลัวที่จะโชว์ my weakness Been learning everything like a non-stop student แบกความเหนื่อยและท้อเหมือนกับ Clark Kent like Clark Kent นะครับ Life isn't easy or a comedy or candy. I gotta practice I gotta practice till I get a master degree นะครับ เปิดประตูรับสิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าอะไรอะไรร้อนซ้อมพลังกายเหนือและท้อบ๊บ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 แต่เป็นแค่ของนอกกายรับแค่แดดแต่ตาย
อันนั้นคือบี อันนั้นคือบี
มันก็คล้ายแค่เห็บหมัด
เห็บ
รุ่งอรุณจะฉายทำตอนนี้ไม่สายมีอะไรแค่หันกลับไปที่เป้าหมาย สุริยะจะกลาย แสงจันทรากระจาย ทานตะวันจะหลับ และเราไม่กลับจนกว่าได้ยินไก่ขันนะครับ ครบสิบคำพอดีแต่งไปเรื่อยๆแบบว่า
ว้าว
ใส่คำให้มันเป็นความหมายเดียวกันก็ ผมว่าทุกคนจะ
เข้าใจ
อ่าเข้าใจกันนะครับ
เอ
ค่ะ
Final reveal time ครับผม
ใช่
เรามาดูกันครับว่า สิบคำเนี่ย ทุกคนจะได้ยินกันหรือเปล่านะครับผม
ว้าวมาแล้ว เขินผู้ชายทำเพลง
Here we go, y'all. Let's go.
อย่า
Oh. This is the mission they've sent to me. I got sensation, cause in this box of mystery, give my brain a mystery, like I'm taking history, but I gotta do what I blissfully in love. Hold up. This is legacy.
ฮัลโหล
I gotta paint my own world with my own flow, and my rhyme gonna show you how it's done, even if I fall down. And now I feel like I'm playing Fall Guy. ล้มลุกคลุกคลานแค่ลุกขึ้นมาช่าง
เฮ้ย
อ้าย
โชคชะตาใช้อดีตเป็นบันได เปรียบครอบครัวเป็นเหมือนอันติโฟกัสเป็นแรงก้าวจะเจ็บจะปวดที่ไหนยังมียาเลือดที่โต๊ะกินข้าว Pizza on the weekend เหมือนโดนลูกศรของคิวปิดแล้วก็ไม่กลัวที่ได้โชว์ my weakness Been learning everything like a non-stop student แต่ความเหนื่อยและท้อ
เนี่ยชอบบีทดนตรีมากเลย
like Clark Life isn't easy, yo, come with your candy. I gotta practice till I get a master degree. เปิดประตูรับสิ่งใหม่ๆทั้งไอเย็นและไอร้อนสอบร่างกายให้เหนื่อยและท้อ พร้อมขายหัวและแพ้จิกกาจะเป็นแค่ของนอกกายแต่จะได้จะไม่ตายนั้นขาแค่เก็บมา รุ่งอรุณจะฉายทำตอนนี้ไม่สาย มีอะไรแค่หันกลับไปที่เป้าหมาย สุริยะจะกลายแสงจันทรากระจายทานตะวันจะหลับและเราไม่กลับจนกว่าได้ยิงไก่ขัน
เออจะกลับได้ยังไงคะ
คำที่เหลือนะครับ
ชอบท่อนนั้นนะที่ภาษาอังกฤษแล้วก่อนจะเข้าภาษา
ผมหวังว่าผมจะโชคดีนะครับ
อ่า
ไทยอ่ะ มันคือแบบอู้ ดีอ่ะ
อันนี้มันดูคำที่เหลือ
เออ
ดีมากครับ ผมไม่เจอคำสเปนนะครับผมเบียร์ดานะครับผม เขาบอกว่าวงเล็บแปลว่าคิดถึงภาษาสเปน
คิดถึงเรื่องภาษาสเปน
อืม
คาเฟอีนนะครับอุ้ยอยากได้คำนี้มากเลยแม่น้ำแม่น้ำก็ง่าย
อืม
rain โอ้โห นกฮูก
นกฮูกอะ
อันนี้ยากหน่อยครับนกฮูก
น้องคู่ไก่ขันน่าจะเข้ากันกูว่า
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด Lonely นะครับผม
ลอล
โลี่ลี
คำนี้ง่ายครับ รุ่งอรุณ รุ่งอรุณ
ไม่มีคำนี้ดิ
ผมไม่ได้จำได้แต่ผมเขียนคำนี้ไปนะ <laughs> ต้นโป๊ยเซียน
ชื่อหัวเราะแม่
เสียงของเราไม่ไม่ดีไม่ไหวต้นโปยเซียน
ขอบคุณมากที่ผมไม่โดนคำนี้ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับคำสุดท้ายครับ
กัดฟันพูดมากเลยนะเมื่อกี้
ปลั๊ก
ปลักปลัก
คือไฟ
challenge นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ผมใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงไม่รู้อะ
ก็ถือว่าที่หยิบไปก็คือมีโชคดีอยู่
ตอนนี้บ่ายสองยี่บ่ายสองสามสิบสี่นะครับผม
เก้าโมง
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ไม่นานแป๊บเดียวเอง
โอ้อู้เก่งมากแป๊บเดียวเอง
อาจจะแรป ไม่ชัดมากนะครับผม เพราะว่า ผมแต่งเสร็จแล้วก็ลอง แรปเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ชอบกันหรือเปล่านะครับ
ชอบค่ะ
ชอบ
คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามบล็อก ไว้ด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ของผมก็หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอเชียร์ใจนาวครับ Peace out.
พี่ซอม
เขิน
โอเคทุกคนจบไปแล้วสำหรับ vlog ของพี่เช
เจ ก็คือเป็นบล็อกที่ถ่าย
ถ่าย
ถ่ายแบบอยู่กับพี่แต่งเพลงแรปเอ่อมีสิบคำมั้งคือเก่งมากไม่ใช่
เป็นการ ใช เป็นการแบบ
สี่ชั่วโมงหน่อยๆเนาะโอ้
มานั่ง ให้รู้ทักษะของตัวเองแบบคุณภาพมาก
เก่งมาก แต่คือ vlog ของพี่เช่ก็คือจะอยู่มุมเดียวเป็นมุมโต๊ะมุมเดียวแต่ของเติร์ด
อืม
อี พี ที่แล้วคือแบบ
ไปทั่วไปทางบ้าน
<laughs> ทั่วหมดเลย
ที่ต่อไปจะเป็นของใครอ่ะคนหนูได้ spoil มาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจว่า
เราไม่แน่ใจว่า อี พี ต่อไปเป็นของใคร
เออก็เหลือพี่เจมกับน้องแจ็คกี้แล้ว
แต่พี่เช่เก่งมากจริงๆนะ
เออสามารถเอาคำที่แบบ
ไก่ขันอย่างเงี้ยแกโอ้
ไกล
ขอร้องละ
ไม่เข้ากับอะไรในทั้งหมดนั้นเลยก็คือ้แบบเออสามารถเอามาแต่งให้เป็นเรื่องเดียวกันได้ก็
โอ เก่งมาก
มีทักษะยอดเยี่ยมมาก
และใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วแต่งบีทเองด้วย
เออสี่ชั่วโมงคือแบบโอ้โห สุดยอดสุดยอดคุณภาพมาก
ผู้ชายคนนี้คือเก่งมาก
อืมชอบ
คือดูเพลิน
beat มากชอบ beat มากเลยแบบ
ใช่เสียงดนตรีคือแบบไปเรื่อยๆรัก
นุ่มๆแต่ก็แบบมีความลึกลับหน่อยอะไรแบบนี้
เขินเขินผู้ชายทำเพลงชอบมากแล้ว
โอ้ดีนะมึง
เขินทุกคนแต่ทำอาหารอีกทีแล้วก็ชอบจังผู้ชายทำอาหาร
ก็คือ ดีอ่ะโคตรแบบ ชายศิลปะอะไรแบบนี้โอเคทุกคนก็
อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคนใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ที่ โฟโนล็อก Music เนาะ
ใช่หรือว่าจะดู reaction ของเราก็ได้นะคะ
ใช่
โอเคค่ะก็มาดูกันมาลุ้นกันว่า อี พี หน้าจะเป็น อี พี ของ
ของใคร
ใครพี่ใหญ่หรือว่าน้องเล็กอันนี้ก็มาลุ้นกันเออทุกคนคิดว่าใครคอมเมนต์ไว้ได้นะคอมเมนต์ไว้ได้เออ
เออ สรุปโฟโนล็อกบอกหมดแล้ว
เออเหรอเฮ้ย เอาจริงเหรอไม่รู้โอเคยังไงก็ขอฝากการ reaction ของเราไว้ด้วยนะคะสนุกไม่สนุกยังไงก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ชมแล้วก็ติชมกันได้นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย